การตัดสินใจเข้าร่วมประกวด Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบสี่ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของดิฉัน ดิฉันได้เรียนรู้ว่าเราจะไม่มีวันเสียใจ เมื่อกล้าที่จะเดินตามความฝันของตัวเอง ไม่ว่าฝันนั้นจะจบลงอย่างไร การได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับเพื่อนนางงามจากกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลก ถือเป็นเกียรติและความภาคภูมิใจสูงสุดของดิฉัน และดิฉันได้ทำหน้าที่นั้นอย่างเต็มกำลังความสามารถ ตลอดเวลาที่อยู่ในตำแหน่งนี้ ดิฉันได้พบและรู้จักกับผู้คนมากมาย ได้รับความรัก กำลังใจ และการสนับสนุนที่มอบให้อย่างจริงใจ ได้รับมิตรภาพที่ไม่สามารถซื้อหาได้จากที่ใด ดิฉันมีโอกาสได้ทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคม แม้จะเป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆ แต่ก็เป็นความภูมิใจอันยิ่งใหญ่ ทำให้ดิฉันได้ทราบว่าเราทุกคนสามารถมอบความรัก ความสุข และให้ความช่วยเหลือกับผู้อื่นได้ตามกำลังของเรา ขอบคุณคุณแม่และครอบครัวที่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่มาโดยตลอด ขอบคุณคุณพรทิพย์ นาคหิรัญกนก ผู้เป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ และสอนให้ดิฉันรู้ว่าเป้าหมายในชีวิตของเราไม่ใช่มีเพื่อตัวเรา แต่เราสามารถที่จะทำเพื่อคนอื่นได้ด้วย ขอบคุณกองประกวด Miss Universe Thailand ที่ให้โอกาสดิฉันมายืนตรงจุดนี้ สุดท้ายขอขอบคุณคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกที่ร่วมส่งกำลังใจให้ดิฉันในการประกวด Miss Universe ทุกอย่างคือความทรงจำที่มีค่า และจะอยู่ในใจของดิฉันตลอดไป ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ